ครับผมวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์นะครับที่ยี่สิบธันวาคมหกสี่ครับผมนะครับ สำหรับวันนี้วิทย์ภูเขียวมีควายโคมแม่ลูกนะครับ โคมแม่ลูกนะครับแม่ของเขานี่ความสูงนะครับวิทย์ภูเขียวสิบอกความสูงก่อน ความสูงอยู่ที่นะครับร้อยสามสิบ ประมาณร้อยสามสิบสามครับผมนะครับ ควายตัวนี้ครับผมนะครับนะครับแต่เป็นควายลำตัวยาวนะครับ ลำตัวยาวหน้าเขาสวยนะครับ พร้อมลูกไส้ครับผมนะครับพร้อมลูกไส้ส่วนลูกไส้วิทย์ภูเขียวกับบริวัตร ประมาณร้อยสามสามแต่วิทย์ภูเขียวสิตีประกันต่ำๆไว้ว่าร้อยสามสิบเอ็ดประมาณนี้ครับผมนะครับ ควายมันบ่ให้วัด วิทย์ภูเขียวกับในสายตาเอา บ่แน่อาจสิสูงร้อยสามห้าสามหกขึ้นไปก็ได้เพราะว่าควายตัวนี้มันบ่ให้วัดนะครับ เป็นควายลำตัวยาวอ้างดีนะครับ พร้อมลูกไส้ครับผมนะครับ พร้อมลูกไส้นะครับ ส่วนแม่ของเขานี่ครับผมนะครับสถานะของแม่ของเขานี่ผสมเจ้าพันธุ์ดีนะครับ ของหมอปุธาตุทองครับผมนะครับ ผสม นะครับผสมวันที่นะครับ วันที่สองเดือนสิบสองหกสี่ครับผมนะครับ ส่วนกำหนดคลอดก็วันที่ยี่สิบห้าเดือนแปดหกห้า ส่วนรายละเอียดต่างๆก็สิอยู่ในเอกสารครับผมถ้าผู้ใดได้ซื้อขายกันไปแล้วครับผมนะครับ นี่ครับผมนะครับเขาเป็นกล้วยลำตัวยาวครับผม ลำตัวยาว พิเศษคือลำตัวยาวพร้อมลูกไส้ครับผมพร้อมลูกไส้ ลูกไส้เขานี่อายุประมาณเก้าเดือนครับผมนะครับลูกไส้อายุประมาณเก้าเดือน อ่ะสำหรับกล้วยครบนี่วิทย์ภูเขียวก็ว่ามาพอสมควรแล้วครับผมนะครับวิทย์ภูเขียวก็เฉลยเฉลยราคาให้พี่น้องบ้านเฮาได้ฟัง นำกันครับผมนะครับ สำหรับกล้วยโคมนี่นะครับวิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคาหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาท ในท้องแม่เขานี่ผสมเจ้าทองดีนะครับ ผ่านแล้วครับผม แต่บ่ทันได้ตรวจท้องนะครับ เขามีอาการนิ่งบ่ขึ้นจักเที่ยครับผมนะครับมีอาการนิ่งแล้วนะครับ ได้พ่อพันธุ์ควายยักษ์ไปนี่ถ้าติดเจ้าพ่อพันธุ์ทองดีก็บ่แม่นธรรมดาครับผมนะครับพ่อพันธุ์ควายยักษ์ของหมอปุ เอาสำหรับผู้สนใจในสินค้าเขาแล้วนะครับก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด ห้า เก้า ห้าครับผมนะครับ วิทย์ภูเขียวก็จะเบิ่งรอบตัวอีกจักหน่อยครับผม ลำตัวยาวครับผม พิเศษคือลำตัวยาวสำหรับแม่นี่นะครับ พร้อมลูกไส้ครับผมพร้อมลูกไส้ รูปหล่อๆหน้าเขากลางๆ อ่ะถ้าผู้ใดสนใจแล้วนะครับ ก็สามารถทักมาวิทย์ภูเขียวได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด ห้า เก้า ห้า ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวกับผู้มีอย่างไรจึงกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เอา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 